กลับมาอีกกระตุกบัก กลับมาอยู่อีกแล้วกับไอตัวนี้ ไอตัวนี้อ่านว่าอะไรวะ ซึ่งครั้งที่แล้วยังไม่มีที่อยู่ด้วยซ้ำอะ เพราะว่ามัวแต่วิ่งหนีอยู่ ยังไม่มีที่อยู่ด้วยซ้ำ หาที่อยู่กันดีกว่า โอ้นั่นตัวอะไรวะนั่นอาเดอร์วอร์เดนปะนั่น เอาที่ไหนดีที่มันปลอดภัยปลอดภัยอ่ะ กินแป๊บหนึ่งกินสาหร่ายแป๊บหนึ่ง มัน reset เหรอ อ้าว อย่างนี้ก็สวยดีครับ เดี๋ยวขออ่านอัดวิดีโอนี่ก่อน เดี๋ยวค่อยไปทำ สวยดีครับ ถ้าเกิดทำแบบนี้ reset สวยดีครับ คือต้องบอกก่อนว่าปี 2024 2023 เนี่ยเราไม่ได้เล่นอีเวนต์ของ Creature of sonaria เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ติด Creature of sonaria แต่ตอนนี้เราติดแล้ว เพราะฉะนั้นและอีเวนต์นี้เราจะไม่พลาด ไม่พลาดเจ้าตัวนี้แน่นอนคอนวาเลีย เองต้องมาอยู่ในมือข้าข้าข้า โอเค เอ็งจะมาอยู่ในมือข้าแน่นอนเลยและคลิปได้และ เองก็จะถูกเล่นเป็นตัวต่อไป แต่ก่อนอื่นหาที่อาศัยให้ได้ก่อน เดี๋ยวรอให้โตเป็นวัยรุ่นก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายปกคลิป เดี๋ยวปกคลิปเดี๋ยวมันจะซ้ำกับ ปกคลิปแรก EP 1 เท่าหลักเฟส บึง อะไร พายุทอร์นาโดไหน ไหนพายุทอร์นาโด นั้นเราจะมาอาศัยอยู่ที่ Central Rock Face Central Rock Face ว้ายติดอยู่ในพายุทอร์นาโด คลิกคลิก กระเด็นมาบึงเลย บลูมันก็กระเด็นมาไกลเกินบลู จึ๊บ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  เดี๋ยวมันกระเด็นไปไกลเกิน ปีนดีวะปีนดีวะ ไม่ปีนแต่วะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เปลี่ยนจะ ไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ไปอยู่ตรงบึงดีกว่า เอ้ยไอ้ปีนดีวะ เออ โตเป็นวัยรุ่นแล้ว ปีนดิ เอาปีน เกิดมาตรงนี้ก็ได้วะ ถ่ายปก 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 โอ้ จู่ๆท้องฟ้าก็กลับมา โปร่งใสแบบทันตา จึ๊บ จึ๊บ ไข่ช็อกโกแลต โอ้ ติด โอ้ไข่ช็อกโกแลตอีกอัน มันเข้ามาใกล้ไม่รู้เลยเนี่ย หวัดดีจ๋าไข่ช็อกโกแลต ได้ไปสี่อันแล้ว มันมีตัวอะไรอยู่แถวนี้วะ ปีปี ปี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  ตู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  ตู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  คอนคอนตูตูตู ตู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  คอนคอนตูตูตู ตูตู ตูตูตู ตู ตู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  เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย มีตัวมาว่ะ ชิบชิบไปแล้วจ้าไปแล้ว อ่าฮะแล้วก็ แค่นี้แหละ ไปแล้วกี่นาทีวะ11 นาที 53 วิ 55 วิ 56 57 58 50